สวัสดีครับผมดร.กันสุรสารครับ ไปไม่รอด คือประเด็นที่ผมตั้งไว้สำหรับการพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ไปไม่รอดในที่นี้นั้นผม หมายความถึงไปไม่รอดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหาร และ ฝ่ายนิติบัญญัติครับ นะก็คือถ้าจะเอากันง่ายๆก็คือฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลครับที่บริหารประเทศอยู่ในขณะนี้ กับฝ่ายนิติบัญญัติไม่ว่าจะเป็น สภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาก็ตามครับ นะผมมองว่าไปไม่รอด กับสถานการณ์ของบ้านเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ประเทศไทยเรานั้นมีการปกครองที่เรียกว่าเป็นการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ก็มีอำนาจสามฝ่ายเข้ามาทำหน้าที่นะครับ ได้แก่ฝ่ายบริหารฝ่าย นิติบัญญัติและก็ฝ่ายตุลาการครับ ทั้งสามฝ่ายนี้ก็มีความเป็นอิสระ ในการที่จะทำหน้าที่ของตนเอง แล้วก็ทำหน้าที่คานอำนาจซึ่งกันและกันนะครับ แต่ว่าจากหลักฐานเชิงประจักษ์ นะครับที่ คนไทยทั้งประเทศเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือ ฝ่ายบริหารนั้นได้เข้าไปครอบงำฝ่ายนิติบัญญัติ นะครับเดี๋ยวผมจะขยายความต่อนะครับว่าครอบงำนั้นใครครอบงำใครยังไงนะครับแต่เข้าไปครอบงำฝ่ายนิติบัญญัติครับ แล้วก็ใช้ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องมือนะ เอ่อเรียกว่า ในการที่จะทำงาน นะ ให้กับตนเอง เรียกว่า ฝ่ายบริหาร ซึ่งอาจจะหมายถึงพรรคการเมืองด้วยเนี่ยนะครับ ชี้นกเป็นไม้ก็ได้ หรือจะชี้ไม้เป็นนก ก็ได้ครับ ฝ่ายนิติบัญญัตินั้นก็ไม่มีความเป็นอิสระที่จะทำงานอย่างแท้จริง นะตามหลักการ หรือนัยยะ นะของกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ได้กำหนดไว้นะครับ พรรคการเมืองที่ ได้เข้ามาร่วมกันเป็นรัฐบาล อยู่ในขณะนี้ผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า ไม่มีความเป็นเอกภาพ นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีจุดยืนที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนร่วมกันอย่างแท้จริง ครับมีแต่จุดยืนที่จะ ร่วมกัน นะที่จะแสวงหาผลประโยชน์ นะให้กับตัวเองและก็พวกพ้อง นะครับเป็นอันดับแรกครับ ก็มีเหมือนกันครับจุดยืนเพื่อประเทศชาติและประชาชนนั้นๆแต่ว่ามันเป็นอันดับรองรองลงไป นะครับถ้าขัดกับผลประโยชน์ของตนเองและ พวกพ้องก็ ก็ไปไม่รอดครับในการทำงานนะครับ เรียกว่าพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคที่มาร่วมกันเป็นรัฐบาลนั้นนะครับผมเคยพูดไปว่าก็มาร่วมกันเป็นรัฐบาลแบบที่เรียกว่าต่อหน้ามาพลับลับหลังมา ลับหลังตะโกครับ เป็นแบบนี้ครับ คือต่อหน้าเนี่ยก็พูดจาดีต่อกัน นะฮะแต่ลับหลังนั้นก็ จ้องจะทำร้ายกันครับนี่คือต่อหน้ามาพลับลับหลังตะโกครับ ทีนี้พอมันมาถึงจุดแตกหักเนี่ยนะครับ นะ มันก็ งัดเอา สิ่งที่มันเป็นปัญหา ปัญหาเนี่ยหมายถึงว่าปัญหาทางกฎหมายทำผิดกฎหมายหรือสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเรื่องราวของการกระทำที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับ นะ ขึ้นมาเล่นงานกันครับ ทุกคนคนไทยทุกคนเห็นชัดเจนได้อยู่แล้วนะครับ ว่าที่ พรรคเพื่อไทยงัดเอาปัญหาของพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาเล่นงานพรรคภูมิใจไทยนั้นมันมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ที่พรรคภูมิใจไทยงัด เอาสิ่งที่มันเป็นปัญหาของพรรคเพื่อไทยออกมาเล่นงานกันนั้นมันมีเรื่องอะไรบ้างก็เรียกกันว่าสาวกันหมัดต่อหมัดนะครับ ใหม่ๆก็ยังเกรงใจกันอยู่ครับแต่เดี๋ยวนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีความเกรงใจกันแล้ว เรียกว่าซัดกันซึ่งซึ่งหน้าก็ว่าได้ครับ ครับมีเรื่องอะไรบ้างล่ะครับ ที่นำขึ้นมา ฟาดฟันกันครับก็หลายท่านทราบอยู่แล้วนะครับผมพูดพอเป็นกระแสเป็นกระสายนะครับเช่นเรื่องที่ดินสนามกอล์ฟอันพาย นะเรื่องที่ดินสนามกอล์ฟ ที่เขาใหญ่ผมพูดแค่นี้ก็คงจะเข้าใจกันได้นะครับ หรือเรื่องที่ดินของเขากระโดน นะเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจ นะเรื่องของการได้มาซึ่งสวชุดนี้ซึ่งมันก็เป็นปัญหาเดี๋ยวผมจะอธิบายขยายความนะครับ ที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ ทั้งสองพรรคนี้ก็งัดออกมาครับเล่นงานกันครับ เล่นงานกันเพื่ออะไรครับเพื่อชิงอำนาจทางการเมืองนะครับ รวมถึงอาจจะเป็นการทำลายคู่แข่งขันทางการเมืองด้วย ก็ไม่ได้พูดว่าทำลายนะครับแต่ว่าเรื่องที่งัดขึ้นมานั้นนะถ้ามัน มีผลของความสำเร็จมันก็ส่งผลให้พรรคการเมืองนั้นหรือฝ่ายตรงข้ามนั้นถูกทำลายไปได้ นั่นเองนะครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็ใช้ความได้เปรียบนะครับ นะในฐานะที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นะเราก็มีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นของตนเองนะครับ ก็ใช้ความได้เปรียบอันนี้ครับนะฮะ ก็นำมาใช้เป็นอำนาจ แล้วก็นำมา ใช้เป็นเงื่อนไขนะครับ ในการที่จะปรับคณะรัฐมนตรีก็ดีหรือ ในการที่จะปรับพรรคร่วมรัฐบาลก็ดี ก็เรียกว่าใช้ลูกนี้เนี่ยครับขู่มาโดยตลอดนะครับ นะขู่มาโดยตลอดปล่อยข่าวปล่อยกระแสปล่อยนู่นนี่ออกมานะประชาชนก็ ได้ยินได้ฟังกันจนทั่วประเทศนะครับ รวมถึงการใช้หน่วยงาน ของรัฐ ที่อยู่ภายใต้การกำกับของตนเอง ก็คือของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับนะ นะมีรัฐมนตรี นะลงไปบริหารราชการในหน่วยงานดูแลหน่วยงานกำกับดูแลหน่วยงานนั้นนะครับหรือ ไป กำกับดูแลกระทรวงต่างๆซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ นะ ก็ใช้ สิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นเครื่องมือในการทำลายล้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคล หรือเป็นองค์กรหรือ เป็นพรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งขันทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย นะครับหรือ นะครับ เอ่อเป็น พรรคการเมืองที่ เรียกว่าสร้างปัญหาให้กับตนเองนะครับ ซึ่งไม่เพียงแต่พรรคภูมิใจไทยนะก็มีพรรคการเมืองอื่นๆครับที่พรรคเพื่อไทยมองว่าสร้างปัญหาให้กับตนเองในการ บริหาร ประเทศ นะครับ มีเรื่องอะไรบ้างครับ ที่เรียกว่า ใช้หน่วยงานของรัฐ นะเป็นมาเป็นเครื่องมือในการที่จะ เรียกว่า ควบคุมหรือในการที่จะ ปิดปากนะฮะหรือทำให้คนที่เห็นต่างกับตนเองนั้นนะครับก็ได้รับผลกระทบเกิดความหวาดกลัวเกิดความหวั่นเกรงหรือถูกทำลายต้องจบสิ้นไปผมจะยกมาให้ฟังสักสองเรื่องนะครับ นะเรื่องแรกก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ครับมันมีการใช้อำนาจนะฮะนะในทางราชการเข้าไปปิดปาก นะแสดงความคิดเห็นนะของพิธีกรนะครับหรืออาจจะเป็นสำนักข่าวหรือบุคคลที่เขา ทำหน้าที่พูดคุยกับประชาชนในทางสื่อสารมวลชนโดยทั่วๆไป เรียกว่าปิดปากยังไงครับก็ปิดปากโดยการ ไป จะดำเนินคดีกับเขา หรือไป ปิดกั้นนะฮะการพูดคุยของเขาทางสื่อโซเชียลต่างๆอย่างนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำถูกไหมครับ นะเพราะว่า ก็ถ้าตนเองเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ นะมันก็คือ ต้องยอมรับที่จะให้มีการวิพากษ์วิจารณ์โดยคนที่เห็นต่างกับตนเองได้ ไม่ใช่ตัวเองทำอะไรก็ได้ เขาเห็นต่างก็ต้องให้เขาอยู่นิ่งๆผมว่ามันก็ไม่แฟร์ก็ไม่ยุติธรรมนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ นะหรืออาจจะใช้หน่วยงาน นะที่ ตนเองดูแลอยู่เนี่ยนะครับ ไปทำลายล้างองค์กรทางการเมืองครับ ที่เห็นชัดๆในขณะนี้ก็คือเรื่องของการได้มาของสวเนี่ยนะครับ คือหลังการเลือกตั้งสวเนี่ยนะครับก็มีผู้ที่สมัครสวได้มีการเลือกกันเองนะครับไม่ใช่เลือกตั้งโดยประชาชน หลังการเลือกตั้งเสร็จก็มีผู้สมัครที่ไม่ได้รับการที่คะแนนไม่ถึงนะครับ ก็ไปร้องกับกกต.ว่ามีการ ทุจริตการเลือกตั้งการเลือกสวนั้นไม่เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างแท้จริงมีการฮั้วกันมีการใช้เงินกันมีการเลือกกันเอง นะครับก็ร้องไปพร้อมแสดงหลักฐานไว้เยอะแยะนะผมก็ฟังติดตามข่าวเห็นมีมากมายแต่กกต.ก็รับไว้แต่ผมไม่เห็นว่ามีการดำเนินการไต่สวนให้เสร็จสิ้นกระบวนความแต่ประการใดก่อนที่จะมีการประกาศการรับรองการเลือกสว ก็รับรองไปก่อนครับท่านว่าอย่างนี้แล้วก็จะมาไต่สวนแล้วก็สอยถ้ามันผิดจริงในภายหลังแต่ว่าอยู่ปัจจุบันนี้ครับ นะคนที่น่าสอยที่สุดก็เห็นอยู่ดีมีสุขเป็นสวอยู่นะครับก็ไม่มีการดำเนินการอะไรเลยเงียบกริบเลย นะอันนี้ก็อันนี้ก็เลยคือหมายความว่า อาจจะหมายความว่ากกต.นั้นน่ะ เรียกว่าอยู่ภายใต้ อิทธิพลของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง หรือไม่ ไม่มีความเป็นอิสระไม่ได้ทำหน้าที่ของกกต.นะอย่างแท้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเรื่องเดียวกันนี้ครับนะพอเกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย นะซึ่งมีข่าวนะครับมีกระแสข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นนะครับก็มีอำนาจเหนือสวเสียงส่วนใหญ่ นะที่เขาเรียกกันว่าสว สายสีน้ำเงินนี้นะครับเพราะมันมีความแตกแยกมีความขัดแย้งกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย นะเรื่องนี้ก็ถูกนะครับเรียกว่านำมา เป็นเงื่อนไข นะ อีกครั้งหนึ่งครับมีการที่จะให้ ดี เอส ไอ นั้นเข้ามา ดำเนินการเรื่องนี้นะให้เรื่องนี้มันเป็นปัญหาทางเรียกว่าอะไรมีความผิดเรียกว่าการเลือกสวเนี่ยมีความผิดนะผมไม่ทราบนะครับว่ามันมีความผิดยังไงหรือมันมีความผิดต้องดูหลักฐานข้อเท็จจริงครับแต่ก็มีการที่จะนำคดีเข้าไปให้เป็นคดีในการดูแลของ ดี เอส ไอ นะมีเห็นมีข่าวว่าจะตั้ง ข้อกล่าวหาสวร้อยกว่าคนซึ่ง บอกว่าเป็นสวในสายสีน้ำเงินเนี่ยนะครับว่าเป็นถึงอ้างยี่ซ่องโจรผมก็ไม่ทราบว่าอ้างยี่ซ่องโจรมันคืออะไรนะอันนี้ผมก็ว่าไปตามข่าวนะครับ ก็จะนำมาเล่นงานกันครับ ในว่าวันที่ ยี่สิบสี่ วันจันทร์หรือพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็จะมีการประชุมกันของคณะกรรมการชุดที่มีคุณภูมิธรรมเป็นประธานเนี่ยนะครับว่าจะดำเนินการในเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรครับนี่เห็นไหมครับมันก็ ซัดกันไปซัดกันมาถูกไหมครับนะ คนละหมัด นี่แหละครับนี่คือการทำลายล้างกันทางการเมืองครับ นี่คือความ เละเทะนี่คือความเหลวไหล นี่คือการทำหน้าที่ที่ไม่ยึดเอาหลักการนะไม่ใช้หลักนิติรัฐแล้วก็ไม่ใช้หลักนิติธรรมของคนที่มีอำนาจ นะครับ ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยนะครับ สังคมเขาก็เชื่อนะผมก็เชื่อ ว่า เป็นเป็นพรรคการเมืองที่มีอำนาจเหนือสวเสียงส่วนใหญ่หรือสวเสียงน้ำเงินนี่เป็นความเชื่อของผมนะครับ ผมก็ดูจากการปฏิบัตินะครับก็ดูการปฏิบัติก็เชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นความสำเร็จในการที่จะออกกฎหมายใดๆก็ตามนะครับโดยสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่เสนอโดยรัฐบาลหรืออะไรก็ตามแต่นะครับมันก็ล้วนตกอยู่ในมือของพรรคภูมิใจไทยทั้งนั้นถูกไหม ถ้าพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยไม่เอาด้วยกฎหมายนี้ก็ไปไม่รอดใช่ไหมครับ เพราะว่าก็กุมอำนาจกุมเสียงสวส่วนใหญ่ไว้ในมือใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมี ผู้รู้หรือเรียกว่ากูรูทางการเมืองเนี่ยนะครับออกมาพูด ในขณะนี้พูดถึงสวสีน้ำเงินเนี่ยนะครับในกรณีที่จะถูก อาจจะถูก ดี เอส ไอ แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีในข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรนะครับนะซึ่งก็จะมีที่ผมบอกว่าจะมีการพิจารณาโดยคณะกรรมการที่มีหน้าที่ในเรื่องนี้ที่มีคุณภูมิธรรมเป็นประธานในวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้เนี่ยนะครับก็มีกูรู หลายท่านออกมาพูดว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นนะครับสวเอสวเองก็มีอำนาจนะครับ ในการที่จะเข้าชื่อกันจำนวนเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ นะครับร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่านายกแพแพทองธารนั้น กระทำผิดจริยในกระทำผิด จริยธรรมอย่างร้ายแรงในเรื่องของที่ดินอันเป็นที่ตั้งของสนามกอล์ฟอันพายอ่ะมันก็มีกระแสพูดอย่างนี้นะแต่ผมไม่ทราบนะครับว่าสวจะดำเนินการเรื่องนี้หรือไม่แต่มันก็มีตัวอย่างมาแล้วครับในกรณีการร้องของสวที่มีต่ออดีตนายกเศรษฐาทวีสินจนกระทั่งถูกศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกไป เห็นไหมครับเนี่ยครับมันก็เป็นการใช้เอ่อเรียกว่า อำนาจ ใช้พวกของของตนเองครับมาเป็นเครื่องมือในการที่จะทำลายล้างกันในทางการเมืองครับ ในส่วนของฝ่ายค้านเนี่ยนะครับฝ่ายค้านก็คือมีหลายมีหลายพรรคนะครับแต่ว่าฝ่ายค้านโดยนัยยะนั้นเขาก็มักจะหมายถึงพรรคประชาชนครับนะก็เพราะเป็นฝ่ายค้านที่มีสสมากที่สุดครับรองลงไปก็คือพรรค พลังประชารัฐก็รองลงไปครับนะ ก็ในส่วนของฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งหมายถึงพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ มันก็มีเรื่องของ เอ่อสี่สิบสี่สส เป็นประเด็นค้างคาอยู่ในขณะนี้ นะที่ปปชมีหนังสือไปถึงจะถึงทุกคนหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่มีหนังสือไปถึงให้ไปพบให้ไปให้ปากคำเพื่อไต่สวนก่อนที่จะชี้ว่าคดีมีมูลหรือไม่เพื่อส่งศาลนะครับนะฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงทางการเมืองต่อไปเนี่ยนะครับ ก็นี่ก็เป็นเป็นชนักนะครับ นะชนักของ พรรคประชาชน ซึ่งในจำนวน สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับในว่ามี ยี่สิบห้า คนที่ยังทำหน้าที่เป็นสส อยู่ในพรรคประชาชนอยู่ในขณะนี้ ซึ่งก็รวมหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันนี้อยู่ในนั้นด้วยครับแล้วก็ยังมีสส อีกหลายคนซึ่ง เป็นสสที่เป็นแกนนำเป็นแกนหลักที่สำคัญของพรรคประชาชน อยู่ใน ยี่สิบห้า คนดังกล่าวนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แน่นอนครับก็ย่อมทำให้เกิดความหวั่นไหว นะ นะเกิดขึ้นเป็นธรรมดากับพรรคประชาชนใช่ไหมครับ นะ ทำให้ อาจจะไม่มีความเป็นอิสระที่แท้จริงในการทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านนะครับ ในการที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นนะไม่ช้าไปกว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เราก็คงต้องวัดกันใช่ไหมครับ ว่าระหว่างผลประโยชน์ นะของตนเองและพวกพ้อง นะ กับ หลักการและจุดยืนของพรรคนั้นนะครับอะไร มันจะ เอ่อเรียกว่าอะไรครับสำคัญกว่ากันสำหรับพรรคประชาชน คงไม่นานแล้วครับเราก็คงได้ทราบครับและตอนนั้นผมจะมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งว่าที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับแต่โดยส่วนตัวนะผมเชื่อว่าด้วยความเป็นปุถุชนธรรมดาเป็นมนุษย์นะฮะนะที่มีเรียกว่าความรักโลภโกรธหลงอยู่เป็นธรรมดาเนี่ยนะครับ นะผมว่าในที่สุดนั้นเมื่อถึงคราววิกฤตนั้นตัวเองและพวกพ้อง ก็น่าจะต้องมาก่อนเสมอหรือเปล่านะครับก็ไม่ไม่ร้อยทั้งร้อยไปนะก็ต้องรอดูครับ เพราะว่าก็บางคนอ่านนั้นอาจจะบอกว่ายึดหลักการยึดจุดยืนนะเป็นสำคัญครับเรื่องส่วนตัวนั้นก็ไม่ไม่ ไม่มีผลต่อการทำงานก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี สำหรับฝ่ายนิติบัญญัตินะครับซึ่งก็ประกอบด้วย เอ่อเรียกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับหรือเรียกว่าสสก็ได้นะครับกับสมาชิกวุฒิสภาหรือสวเนี่ยนะครับ ก็เป็นอำนาจอีกฝ่ายหนึ่งครับในสามฝ่ายถูกไหม นะฮะโดยหลักการนั้นที่ผมพูดไปแล้วครับว่าต้องมีความเป็นอิสระครับทำทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมามีความเป็นอิสระคานอำนาจของฝ่ายบริหาร คานอำนาจของฝ่ายตุลาการ มีอำนาจเป็นอิสระครับ นะฮะ ก็ท่านประธาน ฝ่ายนิติบัญญัติก็มีอยู่คนเดียวคือประธานของ สภาผู้แทนราษฎร นะเวลามีงานมีการอะไรก็สามฝ่ายครับไปยืนด้วยกันคือนายกท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ เรียกว่าประธานศาลฎีกา ถูกไหมครับ โดยหลักการนั้นก็มีความเป็นอิสระ ใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับที่คนไทยเห็น เห็นกันเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์เลยนะครับเราเห็นครับ เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูครับว่าทั้งสวและสสเนี่ยนะครับ นะนะ รวมถึงท่านที่ทำหน้าที่เป็นประธานด้วยนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีความเป็นอิสระนะ ผมว่าไม่น่ามีความอิสระครับ นะยิ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างนี้ก็ชัดเจน นะสมาชิกวุฒิสภาก็ชัดเจน นะท่านประธานนั้นนะฮะซึ่ง ท่านท่านท่านควรจะนิ่งนะครับ แต่พอมีข่าวมีภาพข่าวมีคลิปวิดีโอมาเนี่ยท่านก็เสียรังวัดไปพอสมควรนะครับเรื่องนี้ นะครับ ครับ โดยสรุปเนี่ยนะครับ ในภาพรวมนั้น สิ่งที่ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัตินะ ที่กำลังเล่นกันอยู่ในขณะนี้ที่กำลังทำอยู่เล่นกันอยู่ในขณะนี้ครับผมมองว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรต่อประเทศชาติและประชาชนเลยแม้แต่น้อยนะ มันเป็นเรื่องของการกระทำเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องเป็นสำคัญครับ เป็นการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน นะฮะซ่อนมีดไว้ข้างหลัง นะอยู่กันแบบนะครับที่ผมเรียกว่าต่อหน้ามาพลับรับหลังตะโกเนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้มาตลอดครับ นะ ต่อให้วันนี้หรือจะเป็นพรุ่งนี้ นะครับ พรรคที่มีปัญหากันเนี่ยกลับมาจูบปากกัน ได้ นะแต่ว่าในที่สุดนั้น อีกไม่นานครับผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวความขัดแย้งมันก็มาอีกครับ มันก็ไปไม่รอดอยู่ดี นะครับ ส่วนการเดินเกมของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ เป็นการเดินเกมในประเทศไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเกมในฐานะของ เอ่อตัวเองที่เรียกตัวเองว่าเสือกทุกเรื่อง นะครับหรือ ในฐานะที่ไปรับเป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียน นะครับก็ตามแต่นะครับ การเดินเกมคุณทักษิณนั้นก็ไม่ได้สร้างความ รักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในประเทศชาตินี้นะตั้งแต่คุณทักษิณเข้ามาในประเทศไทย ช่วงนี้ก็มีข่าวไปใต้ก็ถูกต้อนรับ ผมก็ไม่อยากเห็นความไม่สงบในภาคใต้นะอยากเห็นความสุขสงบเกิดขึ้นกับคนไทยทุกคนครับไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดในประเทศนี้ แต่คุณทักษิณนั้นนะครับก็มีส่วนเกี่ยวข้องที่สำคัญ ไปใต้คราวนี้ก็ถูกต้อนรับ นะฮะการต้อนรับนี้อาจจะไม่ได้มุ่งหมายทำลายล้างทำลายชีวิตกันแต่มันก็เป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ นะส่วนคุณทักษิณจะกลัวหรือไม่กลัวนั้นก็เป็นสิทธิของคุณทักษิณครับแต่ผมมองว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำเกมที่คุณทักษิณเดินนะครับในขณะนี้ถ้าเป็นในเมืองไทยนั้นก็คือถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตไม่มีอำนาจและหน้าที่ใดๆในทางการเมืองก็ทำแบบคนเสือกในทุกเรื่อง นะเผอิญก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียนแต่ก็นั่นคือเรื่องภายนอกประเทศแต่ว่าคุณทักษิณเดินเกมในประเทศนั้นผมว่ามันไม่มีอะไร นะคือทำแล้วเนี่ยมันแฮปปี้ทุกฝ่ายไม่มีครับ นะมันในแต่ความขัดแย้ง นะเรื่องนี้คุณทักษิณจะทราบหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ว่านี่คือมุมมองที่ผมมองว่า เกมที่คุณทักษิณเดินสิ่งที่คุณทักษิณทำนั้นมันไม่ได้นำมาซึ่งความรักและความสามัคคีมันมีความขัดแย้งอยู่ตลอดนะครับในบ้านเมืองในประเทศไทยของเราครับเพราะฉะนั้นไม่ว่านะครับคุณทักษิณนะจะจูบปาก นะกับคุณอนุทินคือพรรคภูมิใจไทยนะ ได้ ต่อไป หรือนะครับ ว่าจูบปากกันไม่ได้แล้วเอาพรรคภูมิใจไทยออกไปแล้วก็ไปจูบปากกับ พรรคประชาชนเอามาเสียบแทน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ ผมว่าในที่สุดเลยนะ ก็ไปไม่รอดอยู่ดีครับ ไปไม่รอดอยู่ดีครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นครับแล้วก็เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้คือไปไม่รอดอยู่ดีนะครับ ครับ ในสถานการณ์อย่างที่เป็นอยู่ที่ทุกวันนี้นะครับ นะ ถ้าฝ่ายการเมืองนะคิดได้ผมไม่แน่ใจว่าคิดได้หรือเปล่าหรือคิดเป็นหรือเปล่านะถ้าคิดได้ หรือแล้วก็เห็นแก่ ประเทศชาติและประชาชนเห็นแก่ประโยชน์นะ ของประเทศชาติและประชาชน นะก็ ไม่ควรลากประเทศถูลู่ถูกังต่อไปนะครับ นะ ก็ควรยุบสภาครับ แล้วก็คืนอำนาจให้กับประชาชน เป็นผู้ตัดสินใจว่าประชาชนนั้นต้องการอย่างไรครับ แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายการเมือง นะยังคิดไม่ได้ นะยังเห็นแก่ ประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องอยู่ครับ ยังดันทุลังที่จะลากบ้านเมืองต่อไปนะ ทำลายล้างกันชิงดีชิงเด่นกัน นะอยู่ต่อไปเนี่ยนะครับ ผมว่าที่พึ่งสุดท้ายที่เรายังเหลืออยู่ก็คืออำนาจอีกฝ่ายหนึ่งครับก็คืออำนาจของฝ่ายตุลาการ นะที่ผมเห็นว่า ควรจะต้องทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะ ตามความผิดของแต่ละคนแต่ละฝ่ายที่ได้กระทำไว้มีหลักฐานชัดเจนครับนะก็คือทำอย่างไรครับจึงจะให้คนที่ไม่ดีหรือคนเลวนั้นอย่าได้เข้ามามีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองครับถ้าไม่อย่างนั้นประเทศชาติและประชาชนก็จะ อยู่กันลำบากครับ ประเทศชาติเดินไปต่อไปข้างหน้าไม่ได้ ประชาชนก็มีแต่ความขัดแย้งอยู่กันลำบากครับครับคลิปนี้ก็คงจะเอาสั้นๆแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ